วิธีการเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำ Colandas แบบ ห้า ขั้นตอน อุปกรณ์ในการเปลี่ยนมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ปิด T-way สามทางน้ำเข้าเครื่องกรองให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ สอง ถอดสายน้ำที่เข้าบริเวณกระบอกแรก และถอดสายน้ำออกบริเวณไส้กรอง Post carbon ขั้นตอนที่ สาม ขันกระบอกด้วยที่ไขกระบอก หมุนกระบอกกรองทั้ง สาม กระบอกออก ขั้นตอนที่ สี่ นำไส้กรองเก่าออก และล้างทำความสะอาดภายในกระบอกกรอง ขั้นตอนที่ ห้า นำไส้กรองที่ต้องการเปลี่ยน แกะพลาสติกและใส่ลงไปโดยเรียงตามลำดับจากทางน้ำเข้าเครื่อง ไส้กรองที่ หนึ่ง ใช้ไส้กรอง PP ของ Colandas ซึ่งจะหนาและเนื้อแน่น ไม่เปื่อยยุ่ย คุณภาพสูง ไส้กรองที่ สอง ใช้ไส้กรอง GAC Carbon ของ Colandas สามารถดูดซับกลิ่น สี คลอรีนได้ดีกว่า ไส้กรองที่ สาม ไส้กรอง Block Carbon ของ Colandas เป็นไส้กรองคาร์บอนชนิดแท่ง ผลิตจากถ่านหินอัดแท่ง นำมาอัดเป็นแท่งทรงกระบอก หุ้มด้วยแผ่นกระดาษกรองตะกอน สกัดสิ่งสกปรกต่างๆที่มากับน้ำได้อย่างดีเยี่ยม การเปลี่ยนไส้กรองขั้นที่ สี่ และ ห้า ถอดสายน้ำที่ต่อเดิมออก โดยการถอดกริปล็อก กดล็อกปากข้อต่อ Speed Fit ลง ดึงสายน้ำออกและทำเหมือนกันทั้งสองไส้ ขั้นตอนที่ หก หมุนข้อต่อ Speed Fit ออกจากไส้กรองแคปซูลอันเก่า ถอดจุกปิดสีฟ้าไส้กรองใหม่ทั้งสองด้าน จากนั้นนำ Speed Fit ใส่กลับไป หมุนให้แน่น และพยายามให้ข้อต่อตรงมุมเดิม ต่อสายน้ำตามลำดับ โดยเริ่มจากกรองแคปซูลลำดับที่ สี่ โดยไส้กรองขั้นที่ สี่ คือ คือไส้กรอง Post Carbon ขนาด สิบสอง นิ้ว และไส้กรองที่ ห้า ไส้กรอง Post Carbon ขนาด สิบ นิ้ว ขั้นตอนที่ เจ็ด นำเครื่องกรองที่เปลี่ยนไส้กรองเรียบร้อย ประกอบกับโดยเสียบสายน้ำเข้ากระบอกแรก และเสียบสายน้ำกับไส้กรองแคปซูลกรอง Post Carbon ขั้นตอนที่ แปด เมื่อเรียบร้อยแล้ว เปิด T-way สามทางให้น้ำเข้าเครื่อง ก่อนใช้งานเครื่องกรองน้ำ ทำการล้างระบบก่อนหนึ่งรอบ โดยการเปิดน้ำทิ้งเพื่อทำการล้างไส้กรองก่อนใช้งานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที โดยน้ำที่ไหลออกครั้งแรก จะมีผงดำจากไส้กรองคาร์บอนปะปนมาเป็นเรื่องปกติค่ะ เมื่อผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ผงคาร์บอนจะหมดไป น้ำจะใสและไม่มีตะกอนค่ะ